บางคนทุกข์มากจมไปกับความทุกข์จมไปกับอารมณ์อะนะ จมไปกับอารมณ์จมไปกับความคิดคิดแต่เรื่องเดิม โอ้เมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะรวยวะเนี่ยเมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะรวยหนี้ก็เต็มตัวไปหมดหนี้ก็เต็มหัวไปหมดโอ้ยเมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่รวย หนี้เต็มหัวไปหมดแล้วทุกข์เหลือเกิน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  <laughs> เล่นอยู่กับความคิดเล่นอยู่กับอารมณ์เล่นอยู่กับนามธาตุอยู่ตลอดเวลา รู้ตัวไหม จิตเอ๋ยเจ้าคือจิตคือธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เจ้าดันสร้างนามธาตุขึ้นมาแล้วเจ้ามาหลงนามธาตุนี่เหรอไอ้จิตเอ๋ย เนี่ยเคยสอนตัวเองแบบนี้ไหมพวกเรา นี่หัดสอนตัวเองแบบนี้ ธรรมชาติของไอ้เสียงเนี่ยมันก็ต้องปรุงแต่งมโนภาพมันก็ต้องนึกอารมณ์มันก็ต้องปรากฏเป็นธรรมดาธรรมชาติมันเป็นแบบนี้ มันมีใครเป็นเจ้าของ จับต้องได้หรือเปล่าไอ้เสียงเนี่ยมโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ยมันจับต้องได้ไหม มันง่ายๆธรรมะมันแค่สอนตัวเองถามตัวเองบ่อยๆเตือนตัวเองสอนตัวเองโยนิโสบ่อยๆ ไม่มีปัญญาโยนิโสไม่มีปัญญาสอนตัวเองฟังเทปพระอาจารย์บ่อยๆฟังจนกว่าเสียงธรรมะพระอาจารย์มันจะดังอยู่ในจิตตลอดเวลา